คนผมคิมินะวันนี้เนี่ยฟีายก็ได้อัปเดตของเข้ามาใหม่เยอะนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือนี่เลยทุกคนเป็นกล่องสุ่มใหม่นั่นเองนะครับเป็นกล่องคู่เรนไนนั่นเองนะครับทุกคนก็คือนี่เลยง่ายๆนะครับถ้าเราสุ่มเอาโทเค็นใบไม้นี้นะครับน,นี่แล้วก็ถ้าเราครบตามจํานวนนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็สามารถมาเลขตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีชุดนี้ด้วยทุกคนเออชุดที่แบบใครหลายๆคนอยากได้อลเนาะนี่แล้วก็นี้เลยทุกคนเป็นมีดใหม่นั่นเองนะนี่เป็นมีดไฟนะโอ้โหโคตรเท่ ก่องนี้นะก็จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่28มีนาคมนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับทุกคนก็คือนี่เลยเป็น free fire x ผ่าพิพพไททันนั่นเองนะครับนี่บอกเลยว่าเสื้อโคตรเท่ดูทุกคนนี่เดีย๋ยวนี้พี่ก็ได้ไปทาการสุ่มมาแล้วนะครับบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยเท่มากเลยนะหมดทั้งตู้เนี่ยก็น่าจะประมาณ2,000เพชรก,กว่านะครับทุกคนแล้วก็ชุดนี้นะเป็นชุดเร่เลยนะครับทุกคนไม่นํากลับมาขายนะ กินนะครับเนี pigs, baby, baby. TA, so ่ยก็มีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับทุกคนอย่าลืมมาสูงกันด้วยนะบอกเลยว่าเดืมากๆเลยนะชุดนี้เนี่ยโอ้โหโคตรเท่ทุกคนดูดิแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับเป็นอะไรทุกคนถามว่าตอนนี้เนี่ยพี่เนี่ยเล้งท็อปเท่าไหร่แล้วเต้มเท่าไหร่แล้วก็นี่เลยนะครับมีท็อปสามของประเทศนะทุกคนนี่ก็ตอนนี้ก็ท็อปนีเลยสามในสามนะเต้มก็เจ็ดพันแปดสิบสามเต้มคิวเดทก็สิบแปดนะครับเหมือนเดิมทุกคนสายเลยคิวเหมือนเดิมอัตัยงบอกหกสิบเจ็ดนะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันต่อเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดติดตามยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กแฟนเพจกำลังใจด้วยนะครับ Very. I let it down, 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 down I get my name on the plate Put it in town, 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 town I did not hold on hate hey. This is a clown, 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 clown All of this water around me They got my John, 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 John Yeah <coughs> In that family oh. ready for a cop car Cop <coughs> car She gonna like me I decapitate when the drop top drops. <laughs> I drink on the rocks, take my cake all mode Take my time, I don't need no fucking watch So know I ain't got the time. Cause y'all attention, somebody break out the vibes. so much but my ankles sprain